สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ oppo a เก้าแปด นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ ของลูกค้านะคะ หน้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ นะคะ นี่นะคะ โอเค ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ เราเริ่มแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอกันนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างสูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้ ตัวเครื่อง งั้นขึ้น
ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ
ให้ใส่ ถ้าแก้เนี่ยค่ะจะอยู่มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ
นี่นะคะ
แล้วก็ข้อมูลตัวเครื่องก็คือจะไม่ไม่มีมา
สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ
อยู่แล้วนะคะ อันนี้หนูแจ้งไว้ก่อน
นะคะ
เหมือนต้องทำตัวโปรแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
ต่อไป ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ
ใช่ แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูโทรหาอีกทีนึง
อันนี้วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ
หน้าจอจะมีรอยแตกมาอยู่แล้ว แล้วก็ตะแกรงตรงลำโพงตรงเนี้ยค่ะ
นี่นะคะ
ไม่มีมาอยู่แล้ว ใช่
อันนั้นจอจริงใช่ไหมที่แตก
ใช่ค่ะ จอจริงที่แตก
นี่นะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีสีฟ้าๆนะคะ
ได้อยู่นะ
อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าส่วนอื่นมันจะใช้ได้หรือเปล่า
อ่านี่นะคะ
เพราะว่า
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะต่อไปสีจอนะคะ
มันเอามาก็ติดตั้งได้เลย
นี่นะคะ สีจอ
อันนี้จะทิ้งเครื่องไว้ทำเลยไหม
นะคะ
เออ เออใช้เวลาประมาณ
สีจอไม่เพี้ยนไม่มีเดพิเซลนะคะ
ก็
ไม่ขึ้นเส้น
จริงๆแล้วอยู่ที่ตัวเครื่องอาจจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะหรืออาจจะ
ปุ่มเมนูปุ่มย้อนกลับปุ่มเมนูปุ่มโฮมกดได้นะคะ
ช้ากว่านี้ต้องดูที่ตัวเครื่องอีกทีหนึ่ง
อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ สามารถดูคลิปดูวิดีโอได้เลยนะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาตัวเครื่องก่อน
นะคะ